ถ้าเรามองดูสถานการณ์น้ำท่วมสำหรับปีนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือรวมถึงภาคกลางจะเจอสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยบางพื้นที่นานกว่า3สัปดาห์แล้วนะคะก็เป็นความเดือดร้อนของประชาชนที่ต้องเจอมีความเห็นจากนักวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะคะตั้งข้อสังเกตแล้วก็ตั้งคำถามไปถึงการทำงานของทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นมาค่ะดูแลเรื่องของปัญหาน้ำท่วมและปัญหาน้ำแล้งแต่ตลอด4ปีที่ผ่านมามุมมองของนักวิชาการมองว่าอาจจะยังทำงานได้ไม่บรรลุวัตถุประสงค์เท่าไหร่นะคะจึงทำให้ยังไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้รายละเอียดของเรื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
อุทกภัยเริ่มจากน้ำเหนือสู่ภาคกลางปีนี้ สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านลุ่มน้ำเจ้าพระยา ต้องติดอยู่กับน้ำท่วมนานกว่า 3 สัปดาห์ เหตุการณ์นี้ทำให้นายหาญณรงค์เยาวเลิศประธานมูลนิธิบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการประเทศไทย
ไหม ถ้าถามว่าบทบาทที่ควรจะตั้งหลักจริงๆนะหนึ่ง ไปทำกฎระเบียบ
มองย้อนกลับไปยังการทำงานของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
ไป
หรือสทนช.อาจแสดงบทบาทในการกำกับบริหารจัดการน้ำอย่างไม่บรรลุเป้าหมาย ด้วยตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมายังไม่มีการตั้งกรรมการลุ่มน้ำ รวมถึงเสนอแนวทางแก้ปัญหาตามแนวทางก่อตั้งหน่วยงาน ทำให้วันนี้การบริหารจัดการน้ำในหลายพื้นที่ ทั้งภัยแล้งและน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันยังไม่ประสบผลสำเร็จ
งานวันนี้เรื่องน้ำเนี่ยบางเรื่องไม่ต้องใช้งบประมาณแล้วครับแต่ใช้กระบวนการมีส่วนร่วมก็สามารถดำเนินการไปด้วยดี วันนี้เรื่องน้ำที่กำลังท่วมเนี่ยผมอยากให้สทนช.ตั้งศูนย์วิกฤตน้ำเสีย แล้วก็เอาใครมานั่งแล้วมาอธิบายกันทุกวันก็ได้ อธิบายผ่านสื่อก็ได้ คนมันจะได้หายกังวลใจกว่านี้วันนี้เราเจอโควิดกังวลใจไม่มีรายได้กังวลใจแล้ววันนี้ พื้นที่เกษตรถูกน้ำท่วมพื้นที่บ้านถูกน้ำท่วมแล้วฝนจะมาท่วมอีกกี่ลูกไม่รู้จนกว่าจะหมด ฤดูฝนนี้ฉะนั้นผมว่าความกังวลของพี่น้องประชาชน บทบาทของสนช.ควรแก้ครับ
ประธานมูลนิธิบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการเห็นว่าสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติควรเสนอคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติตั้งศูนย์แก้วิกฤตน้ำท่วมคอยรายงานสถานการณ์น้ำในแต่ละวันลดความกังวลของประชาชนตั้งแต่การแจ้งเตือนพื้นที่ใดบ้างควรจะยกข้าวของขึ้นที่สูงและการคาดการณ์ปริมาณน้ำที่จะไหลผ่านแต่ละจังหวัดว่าพื้นที่ใดระดับน้ำจะล้นตลิ่งหรือไม่หรือน้ำจะสูงขึ้นกี่เซนติเมตรซึ่งจะสามารถทำให้รับมือพายุอีกลูกที่จะเข้ามาปลายเดือนนี้ได้ทัน
ทั้งภาคประชาชนก็มองว่าหน่วยงานนี้ได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพไหม ถ้าถามว่าบทบาทที่ควรจะตั้งหลักจริงๆนะหนึ่งไปทำกฎระเบียบ ไปทำเรื่องกรรมการลุ่มน้ำให้มันฟังก์ชันกว่านี้ เวลามีเรื่องอะไรเข้ามาเนี่ยแผนลุ่มน้ำเนี่ยควรผ่านกรรมการลุ่มน้ำ วันนี้กรรมการลุ่มน้ำก็ยังไม่ได้เลือกนะครับ หน้าที่ของทำผังน้ำก็คืออาจจะจ้างคุณไม่จำเป็นต้องจ้างทีเดียวพร้อมกับทุกลุ่มน้ำแล้วค่อยมาตกแต่งว่ามันควรจะมีบทบาทมีตรงไหนเช่นผังน้ำก็คือวันนี้ทางน้ำหลากเนี่ยไปทำผังน้ำ แต่วิธีมีข่าวเนี่ยคุณไปทำผังน้ำบนภูเขานู่นน่ะที่สะเอียบอะไปทำทำไม ลุ่มน้ำยมควรทำตั้งแต่ใต้จังหวัดแพร่ลงมาจุดที่มันท่วมนี่ไปทำหมู่บ้านที่สะเอียบมันอยู่บนภูเขาอะ มันก็ท่วมก็ริมทางน้ำท่านเองแต่ผังน้ำที่ควรจะประกาศคือทางน้ำหลากน้ำที่มันเคยท่วมประจำน้ำที่มันเคยท่วม บ่อยๆเวลาน้ำหลากมันควรมีทางน้ำไปของมันมันก็คือลุ่มน้ำที่เป็น ตอนล่างลงมา
ก่อนหน้านี้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติระบุถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของอดีตเลขาธิการสทนช.ที่ไม่สามารถบริหารจัดการน้ำตลอด 4 ปี โดยยืนยันว่าไม่ล้มเหลวที่ผ่านมาเดินหน้างานตลอดและมีการพัฒนาไปมากพร้อมกับดำเนินการวิจัยมาโดยตลอดแต่น้ำท่วมครั้งนี้มีสาเหตุมาจากฝนตกเยอะบวกกับมีที่เก็บน้ำไม่เพียงพอเท่านั้น
ในเรื่องของน้ำท่วมนี่มันขึ้นอยู่กับฝนตกเยอะนะเพราะว่าเรา ที่เก็บน้ำเราไม่เพียงพอ นะ ไม่ใช่ว่าล้มเหลวหรอก โอ้เราทำงานไปเยอะเราทำงานไปเยอะเยอะมากทั้งประเทศนะครับ
ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาจับตาพายุลูกใหม่อาจจะเข้าไทยช่วงวันที่ 28 ตุลาคมนี้ซึ่ง 4 จังหวัดภาคอีสานอย่างอุบลราชธานีศรีสะเกษอำนาจเจริญสุรินทร์อาจจะได้รับผลกระทบโดยตรงธิดาพร ผู้แดนแผนสำนักข่าว TNN รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเย็นค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางรับชมผ่านทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ